วิธีการเข้าใจโลก นะวิธีการเข้าใจโลกให้เข้าใจโลกแล้วจิตมันปล่อยวางโลกอ่ะต้องเข้าใจอะไร นะ ต้องเข้าใจอะไร การจะเข้าใจโลกและให้ให้จิตมันปล่อยวางเนี่ยข้องต้องเข้าใจในรูปแบบของความว่า อย่าให้มันแตกต่างกัน ต้องเข้าใจในมุมที่มันเหมือนกันทั้งหมดเลย ถ้าเราเข้าใจอะไรที่มันมีมุมเหมือนกันทั้งหมดอ่ะจิตมันจะหยุด แต่ตอนนี้ที่จิตมันไม่หยุดเพราะอะไรมันเห็นความแตกต่างอ่ะอันนี้ดีกว่าอันนี้อันนี้แย่กว่าอันนี้มันก็เลยทำให้เกิดภาวะของจิตอ่ะดิ้นรนที่จะแสวงหาเนี่ย แต่แต่มันเข้าใจไปในมุมที่ว่าทุกอย่างเหมือนกันหมด ไม่มีอะไรไม่มีใครดีกว่าใครเลยอ่ะ เรื่องเหมือนกันหมดปุ๊บเนี่ยมันจะเริ่มหยุด เริ่มหยุด เริ่มหยุดการวิ่งหาว่าจะไปหาอะไรดีเนาะที่มันดีกว่าอันที่เรามีอยู่แล้ว <laughs> มันเหนื่อยตรงเนี้ยมันจะไปหาอะไรดีเนาะที่มันดีกว่าเราที่เรามีอยู่แล้วเนี่ย เพราะว่าเรามีของดีอยู่แล้วแต่จิตเราไม่รู้จักไงเลยต้องมีข้อมูลชุดหนึ่งคือข้อมูลของการความรู้ความรู้ที่จะทำให้มันวางได้อ่า ในมุมที่มองทุกอย่างเหมือนกัน เพราะโลกเนี้ยมันมีสองเรื่องหลักๆใหญ่ๆที่มันทำให้เกิดความต่างกันและเหมือนกัน เราต้องเข้าใจฮะไอ้ความต่างกันคืออะไร ภาษาพระเขาเรียกว่า วิเศษลักษณะ ลักษณะที่มันแตกต่างกันไปในทุกสิ่ง เห็นไหม ที่เราเห็นไหมว่าแต่ละอันแต่ละอันที่มันมีความแตกต่าง กันไปอยู่ทุกสิ่งเสียงมีความแตกต่างไม่มี มีความแตกต่างกันไปเสียงนกแต่ละตัวแต่ละตัวมันร้องประหลาดไปนั่งฟังดูมันร้องประหลาดตลาดเลยนะบางทีมันก็เป็นเสียงยาวเสียงสั้นเสียงอะไรไม่รู้มันมันมีโทนเสียงของมันมันแต่งเสียงของมันเนี่ยเรียกความแตกต่างโดยธรรมชาติ ตาเห็นรูปเหมือนกันรูปทั้งหลายมีความแตกต่างในตัวมันเองกลิ่นก็มีความแตกต่างใช่ป่ะ ผัสสะที่เกิดกับร่างกายก็มีความแตกต่างเย็นกับร้อนอย่างเงี้ยเนี่ยเรียกความแตกต่างของมันโดยธรรมชาติที่มันทำอยู่แล้วรสก็มีความแตกต่างเปรี้ยวหวานมันเค็มเผ็ดจืดเนี่ยใช่ป่ะ และอีกอันหนึ่งคืออารมณ์ภายในใจก็เหมือนกันที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยทั้งกุศลและอกุศลก็มีความแตกต่าง เนี่ยในมุมที่มันแตกต่างนี่แหละมันเลยทำให้จิต ไปแสวงหา อะไรหนอ ที่จะทำให้เกิดความสุขแก่ตัวมันเอง เพราะมันมองมุมแตกต่างมันจึงบางทีเวลามันสงบปุ๊บมันก็จะยินดีกับความสงบ เวลามันสบายก็ยินดีกับความสบายแล้วสุดท้ายความสบายก็ หายไปไหนไม่รู้ก็ พยายามสร้างขึ้นมาอีกแล้วก็หายสร้างขึ้นมาอีกแล้วก็หายแต่ถ้าไม่เห็นความ อันนี้คือความแตกต่างและความเหมือนกันในทุกสิ่งคืออะไร มันคืออนิจจังทุกขังอนัตตานั่นเองเรียกว่า สามัญสามัญลักษณะเนี่ยทุกอันมันจะอยู่ในอารมณ์นี้หมดเลยมันคือเป็นทุกข์ เปลี่ยนแปลงดับลง เนี่ย ความอนัตตาเนี่ยมันไปคุมทั้งหมดเลยทุกเรื่องจะแตกต่างกันยังไงก็ตามแต่ทุกเรื่องจะเดินจะถูกสิ่งเนี้ย คุมไว้หมดเลย